ครับก็คือกล่องไม้เรียนรู้ตัวเลขครับ
โอเคค่ะ เป็นแบบไหนเอ่ย ขอดูกล่องมันหน่อยค่ะ อยู่ฝั่งนู้น นู้นค่ะ ตรงนู้นค่ะ กล่องใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ จะส่งกล่องแบบนี้ให้น้องๆถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
น้องๆจะได้รับกล่องใหม่หน้าตาเป็นแบบนี้ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 260 บาทนะครับ วันนี้เราลดให้เหลือ วันนี้เราลดให้เหลือ 260 บาทครับ
น่าจะทำราคาผิดค่ะ ปกติมัน360 บาทค่ะ 360 บาท วันนี้ลดให้เหลือ 260 บาทถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ลดไป 100 บาทเลยค่ะ
ครับ
พร้อมส่งเก็บปลายทาง
ใช่ครับ
โอเคค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันเล่นแบบไหนนะคะ
นี่ครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถฝึกบวกเลขได้ด้วยครับ มีลูกคิดให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็แผ่นกลมๆมันคืออะไรคะ
เป็นตัวเลขครับ แบบเอามาบวกกันครับ
ไหนคะ ไหนดูสิคะ
นี่ 1 6 ลบ 1เท่ากับ
เท่ากับอะไรคะ
6 ลบ 7 7
6 7 ลบ 6
7 ลบ 6
1 เท่ากับอะไรคะ
เท่ากับ 1
เท่ากับ1 อ๋อ
นี่ครับ
เราต้องถามกันแล้วล่ะว่าตัวนี้7 ลบ 6เท่ากับ1ฝึกบวกเลขนะคะแล้วก็ฝึกหยิบจับไหนนะเครื่องหมายเท่ากับอยู่ที่นี้ โอเค
นี่ครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็มีลูกคิดให้คิดด้วยครับ7 ลบ 6เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มาคิดตรงลูกคิดครับ
น่าจะเอาตัวไอ้นั่นออกจากข้างนอกไหมคะ
ตัวไหนครับ
เอา เหมือนเล่นเกมในทีวีไหมคะ
เหมือนครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเหมือนกระดานตั้งในทีวีถูกไหมคะ แล้วเราก็หยิบจากข้างนอกมาวางใส่บล็อกข้างใน
ใช่ครับ ครับ
อย่างนั้นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีตัวเลขเวลานาฬิกาบอกให้ด้วย
ครับ มีให้สำหรับหัดอ่านนาฬิกาได้ด้วยครับ
หัดอ่านนาฬิกาด้วย แล้วมีลูกคิดให้ด้วยนะคะ
นี่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะ เล่นง่ายไม่ยากนะคะ
ครับ
ตัวนี้เหมาะกับน้อง3 ขวบมากๆเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ราคาก็ดีด้วยจาก 360 บาท
ครับ
วันนี้ลดไป100เหลือ 260 บาทเท่านั้น
ครับ ตัวนี้ทนมากเลยครับ เพราะมันเป็นงานไม้ครับ
เป็นงานไม้นะคะ ทนนะคะ แล้วก็ปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยครับแต่ห้ามนำเข้าปากครับ
โอเค ได้ค่ะ สินค้าตัวต่อไปเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ครับ